ดี๋ยวนะผมสงสัยที่คุณปวีณาบอกว่าจะเข้าทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน
ค่ะ
นะครับผมแล้วภาคตะวันออก หรือไงฮะภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างไม่โดนเหรอครับโอ้ทางภาค
เป็นฝนเล็กน้อยค่ะเป็นฝนเล็กน้อยค่ะใช่
ฝนเล็กน้อย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวท่านผู้ฟังยังเอ๊ะมันเข้าทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนแล้วไปเข้าภาคตะวันออกตอนล่างไม่โดนเหรอเพราะตอนล่างมันอยู่ตรงกลางระหว่างตอนบนกับภาคตะวันออกใช่ไหมครับเดี๋ยวท่านผู้ฟังแล้วภาคเหนือจะมีผลกระทบไหมครับ
ค่ะ มีผลกระทบทางด้านตะวันออกของภาคค่ะอย่างเช่นพวกจังหวัดน่านอะไรประมาณนั้นนะคะ
ครับผม
ไม่เยอะค่ะตัวนี้
ครับผมตอนนี้มันเป็นพายุไต้ฝุ่นด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วจะเข้ามาทางภาค ตะวันออกเฉียงเหนือของเราเนี่ยมันจะลดระดับลงถึงระดับไหนครับ
คาดว่าจะลดระดับลงอย่างรวดเร็วเลยค่ะ
ครับ
ค่ะอาจจะเป็นแค่หย่อมโลธรรมดา
ทำไมถึงรวดเร็วขนาดนั้น
เพราะว่าช่วงนี้นะคะมันมีความกดอากาศสูงด้วยเป็นอากาศแห้งที่กดลงมา
อืม อืม อ๋อครับ
ค่ะทำให้พวกพายุนะคะพอขึ้นฝั่งปุ๊บก็จะไม่มีความชื้นมาเลี้ยงก็จะลดตัวลงอย่างรวดเร็ว
อืม เพราะปกติแล้วเนี่ยพายุเนี่ยจะมีกำลังแรงก็จะต้องอยู่ในพื้นที่ที่เป็นพื้นน้ำพื้นทะเลเขามีความชื้นสูงใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่พอขึ้นฝั่งขึ้นบนบกแล้วเนี่ย ความชื้นน้อย
ค่ะ
ก็จอดกำลังลงและประกอบกับ มวลอากาศเย็นซึ่งเป็นอากาศแห้ง
ใช่ค่ะ
มาผสมผสานด้วย
ค่ะ
ก็จะทำให้พายุหว่านก่อตัวเนี้ยก็จะลดระดับอย่างรวดเร็วเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
พายุลูกนี้จะมีผลกระทบต่อประเทศไทยเราสักกี่วันนะ
2 วันค่ะ
2 วันเอง
15 16ค่ะ
15 16สลายตัวทันทีเลยเหรอเร็วขนาดนั้นเลยใช่ไหม
ค่ะ อื ค่อนข้างเร็วค่ะตัวนี้
ครับผมแล้วผมเป็นห่วงพี่น้องแถวแถวจังหวัดนครราชสีมาโดยเฉพาะเลยเพราะว่า น้ำท่วม ยังไม่ทันแห้งมั้งไม่ทราบว่าแห้งหรือยัง <laughs> แล้วตอนนี้เงียบๆไปเลยนะครับไม่ทราบว่าท่านผู้ฟังที่ติดตามอยู่ทาง โคราชนะครับก็แจ้งข่าวบอกกล่าวกันด้วยว่าตอนนี้น้ำของเดิมแห้งหรือยังนะครับตอนนี้ลูกใหม่ก็จะมา ฝนเยอะไหมฮะทางภาคอีสานถ้าลูกนี้เข้ามาเนี่ยครับ
ไม่เยอะค่ะไม่เยอะค่ะ
ไม่เยอะนะโอ้ก็ดีใจด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้น้ำท่าก็สมบูรณ์แล้วแต่ของเดิมก็ยังไม่แห้งด้วยนะถ้าเป็นอย่างนั้นก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งแล้วก็เป็นห่วงพี่น้องประชาชนทางภาคอีสานอีกอย่างก็คือว่าตอนนี้ช่วงอากาศแดดดีนะครับ
ค่ะ
พี่น้องประชาชนก็จะทำการตากผลผลิตเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังช่วงที่พายุจะเข้ามาเดี๋ยวจะทำให้ผลผลิตที่ตากไว้เนี่ยเสียหาย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ยังไงก็ติดตามข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดเลยนะครับก็ติดตามดูได้ทุกวันนะครับทาง
ค่ะ
www.tmd.go.th
ค่ะ
หรือจะเป็นหมายเลขโทรศัพท์ 1182 นะครับก็ตลอด 24 ชั่วโมงเลยเราให้บริการนะครับผมทีนี้นอกจากเป็น
ค่ะ
ตอนนี้ลักษณะทั่วไป ของที่มีผลกระทบต่อประเทศไทยพายุนอกจากพายุแล้วมันมีตัวไหนอีกเดี๋ยวนะผมรับโทรศัพท์ก่อนดีกว่าเพราะว่าท่านผู้ฟังโทรศัพท์เข้ามาแล้วเดี๋ยว
ได้ค่ะ
จะเสียเวลานะครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังคุณหนุ่มน้อยจากเพชรบุรีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หนุ่มหน้าม น
ครับยินดีครับ
กับคุณปาวินานะ
ครับผม
ค่ะ
ไม่ใหม่ชื่อนี้นะ
ครับน้องใหม่ครับฝากเนื้อฝากตัวด้วย
ใหม่
ค่ะ
ใหม่วันนี้ข้างหน้าก็เป็นคนเก่าได้นะ
ครับ
เอาละจะถามเรื่องความเย็นนะเย็นชุดนี้ หว่างก๋อเนี่ยนะจะมาประเภทที่ว่าลงทะเลแล้วช้อนหรือมาตรงๆครับเพชรบุรีบ้านผมอ่ะ
อืมไม่ได้รับผลกระทบเยอะนะคะตัวหว่างก่อตัวเนี้ยจังหวัดเพชรบุรีเอง
นะ
ค่ะ
เป็นอันว่าความเย็นได้แต่ไอนะมาไม่ความเย็นจริงๆยังมาไม่ถึงใช่ไหม
ไม่ถึงค่ะ
ที่ผมพูดว่า ความเย็นมาอย่างเงี้ยที่ว่าจะถามว่ามันช้อนลงมาทางญี่ปุ่นแล้วมันลงทะเลช้อนหรือเข้ามาหาฝั่งไหมลมอ่ะ
อืม
ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมันช้อนเข้ามา
มันจะช้อนมาไหมมันเคยมีประเภทนี้อ่ะ
อืม ตอนนี้มันเป็นลักษณะ
หรือมันมาตรงๆดิ่งเลยดิ่งแผ่นดินตรงๆมาเลยใช่ไหม
ค่ะค่ะไม่ช้อนค่ะไม่ช้อน เพราะว่าลักษณะตอน